กลุ่มหนึ่งที่ทางบลจ.วรรณยังมองว่าเป็นบวกอยู่ ยังมีโอกาสที่จะได้รับแรงหนุนหลักๆจากการลดดอกเบี้ยเนี่ย ก็คือหุ้นในกลุ่มเติบโตที่ขนาดใหญ่ๆที่มีพื้นฐานที่ดีนั่นแหละนะครับซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยก็จะเป็นหุ้นกลุ่มที่เราลงทุนอยู่ในกองทุนของเรานะครับที่เป็นกองทุน flagship ที่เชียร์มาโดยตลอดนะครับก็คือกองทุนเปิด วรรณนะครับ Ultimate Global Growth นะครับหรือว่า วัน ยู จี จี นะครับขอเรียกสั้นๆประมาณนี้ละกัน ซึ่ง ถามว่ากลยุทธ์การลงทุนของตัวกองทุนแม่ของเรานะครับตัว Baillie Gifford Worldwide Long Term Global Growth Fund เนี่ย ก็จะเป็นปรัชญาการลงทุนแบบระยะยาวนะครับเลือกลงทุนในหุ้นที่มีโอกาสในการเติบโตได้ดีหลายๆเท่าในช่วงสิบปีข้างหน้านะครับหุ้นตัวแรกเลยเนี่ยก็คือหุ้น NVIDIA หุ้นผลิตการ์ดจอแล้วก็ชิปที่ใช้สำหรับการประมวลผลขั้นสูงต่างๆ NVIDIA นี้อาจจะทุกคนอาจจะคุ้นหูกันอยู่แล้วหรือว่าอย่าง Amazon ด้วยนะครับอย่าง Moderna นี่ก็ทำวัคซีนโควิดกันไปนะครับก็จะเป็นหุ้นหลักๆที่อยู่ในฝั่งสหรัฐขณะที่ในฝั่งยุโรปเนี่ยก็จะมีหุ้น เอ เอส เอ็ม แอล เอ เอส เอ็ม แอล เป็นบริษัทที่ผลิตเครื่องที่ใช้ในการผลิตเซมิคอนดักเตอร์อีกรอบหนึ่งนะครับ เอ เอส เอ็ม แอล เนี่ยเป็นผู้ผู้นำในการผลิตเครื่องผลิตชิปของโลกนะครับเป็นบริษัทสัญชาติฮอลแลนด์นะครับก็ถืออยู่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนอกจากหุ้นในกลุ่มยุโรปหุ้นในกลุ่มสหรัฐแล้วเนี่ยก็มีหุ้นในฝั่งเอเชียด้วยอย่างเช่นพินตั๋วตั๋วอันนี้ชื่อก็คือบอกเลยเป็นเป็นเป็นหุ้นจีนอีคอมเมิร์ซนะครับซึ่งเข้ามาร้อนแรงมากๆแล้วก็ จะเข้ามากำลังจะแซงอาลีบาบาแล้วในในอนาคตนะครับแล้วก็หุ้นคูแปงครับหุ้นคูแปงเป็นหุ้นอีคอมเมิร์ซของเกาหลีใต้นะครับก็เป็นอีกตัวนึงที่เป็นน้องใหม่ที่มาแรงแล้วก็เข้ามาในพอร์ตการลงทุนของตัวกองทุนหลักของเราเนี่ยนะครับด้วยความที่ว่าเป็นหุ้นที่มีโอกาสในการเติบโต แล้วก็สามารถแย่งส่วนแบ่งการตลาด จากผู้เล่นรายเดิมที่อยู่ในตลาดได้นั่นเองนะครับนอกจากนั้นเนี่ย ก็จะมีหุ้นในกลุ่ม Healthcare อย่างเช่น Moderna ที่พูดไปแล้วแล้วก็มี Dexcom นะครับ Dexcom ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นบริษัทอเมริกันนะครับที่ผลิตเกี่ยวกับเครื่องที่ใช้ในการตรวจวัดตัวโรคเบาหวานครับแบบ real time เลยนะครับคนไข้ที่อยากจะรู้เกี่ยวกับปริมาณน้ำตาลในเลือดของตัวเองแบบ real time เนี่ยก็จะสามารถติดเครื่องนี้ไว้กับตรงตรงไหล่หรือว่าตรงท้องหน้าท้องก็ได้นะครับเพื่อเพื่อให้ระบบเนี่ยประมวลผลว่าตอนนี้ต้องมีการฉีดตัวยานะครับรักษาเบาหวานหรือเปล่าเนี่ยก็เป็นเทคโนโลยีทางการแพทย์อันนึงที่น่าสนใจแล้วก็มีโอกาสในการเติบโตได้ดีในอนาคตนั่นเองนะครับสิบตัวนี้เป็นหุ้นที่อาจจะไม่ได้มีความคุ้นชินทุกตัวนะแต่ว่าในภาพรวมเนี่ยก็เป็นหุ้นที่มีโอกาสในการเติบโตได้ดีแล้วก็เป็นหุ้นที่สามารถนะครับเติบโตได้ในภาวะดอกเบี้ยที่จะเป็นขาลงในช่วงระยะข้างหน้านั่นเองนะครับต้องบอกว่าในสิบตัวแรกตรงนี้เนี่ยอัตราการเติบโตของรายได้กำไรเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสาม กับ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ตามลำดับขณะที่การก่อหนี้ของบริษัทพวกนี้เนี่ยอยู่แค่ประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่หมายถึงว่ามีมูลค่าของหนี้ต่อสินทรัพย์ของบริษัทรวมเนี่ยก็คือพูดง่ายๆคือเต็มร้อยบริษัทเนี่ยบริษัทมี asset เต็มร้อยเนี่ยมีหนี้แค่แค่สิบเจ็ดนะจากหนึ่งร้อยในในภาวะดอกเบี้ยที่เป็นดอกเบี้ยสูงนะถึงแม้ว่าดอกเบี้ยมันจะลงแล้วก็ตามนะครับ บริษัทที่มีการก่อหนี้น้อยเนี่ยมีโอกาสในการเติบโตได้ดีกว่านะครับเพราะว่าเขาก็จะสามารถใช้เงินสดที่มีอยู่ในมือเนี่ยนำไปลงทุนนำไปต่อยอดทางธุรกิจได้ดีกว่านั่นเองนะครับ ผู้จัดการกองทุนหลักเนี่ยเขาไม่ได้มีการซื้อแล้วถือยาวๆแล้วก็ไม่ไม่เปลี่ยนตัวเลยเลยนะครับซึ่งตารางเนี้ยก็ก็เป็นตารางที่บอกว่าในแต่ละไตรมาสนะครับผู้จัดการกองทุนหลักเนี่ยเขาจะมีการพิจารณาเลือกหุ้นเข้ามานะถ้าเกิดหุ้นตัวไหนน่าสนใจเพิ่มขึ้นหรือว่าหุ้นที่มีอยู่แล้วนะครับราคาย่อตัวลงแต่พื้นฐานไม่เปลี่ยนพื้นฐานยังดีอยู่เนี่ย เขาก็มีโอกาสที่จะซื้อหุ้นเข้ามาเพิ่ม ทั้งเพิ่มสัดส่วนแล้วก็เพิ่มหุ้นตัวใหม่ครับขณะเดียวกันในทางตรงกันข้ามถ้าเกิดเขามองว่าหุ้นตัวไหนเนี่ย โอกาสในการเติบโตน้อยแล้วหรือว่าโอกาสที่จะเห็นเห็นหุ้นเติบโตสองหลักนะในช่วงไม่กี่ปีข้างหน้าเนี่ยมันมีโอกาสน้อยเนี่ยเขาก็ไม่ไม่ไม่กลัวนะครับที่จะมีการปรับเปลี่ยนพอร์ต